สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมมาอยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มของ Facebook นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มียอดสมาชิกกลุ่มน้อยนะต้องการที่เพิ่มยอดสมาชิกเข้ากลุ่มก็สามารถที่จะเพิ่ม สมาชิกเข้ากลุ่มตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่าตัวนี้ก็ เว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาง่ายแล้วก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะ พอคลิกเข้ามาแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นเว็บไซต์ kmm-t.com เลยนะ ก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองแต่คนที่ต้องการที่ search หาก็สามารถ search ไปว่า kmm-t ได้เลยนะครับ พอเข้ามาในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วตรงนี้เขาจะให้เรากดลงชื่อเข้าใช้นั่นเอง คนที่มีสมาชิกแล้วก็สามารถที่ลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครสมาชิกได้บนขวามือตัวนี้เลยนะ ก็จะเป็นการสมัครใช้งานนั่นเองก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับแล้วก็อีเมลนะครับชื่อจริงนะครับนามสกุลนะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้ ผมจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้คุณต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นอย่าลืมติ๊กวิธีฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะ แล้วก็ทำกิจกรรมที่เขาให้เราทำไปด้วยเลย แล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับส่วนคนที่จะสมัครใช้งานที่ Google นะก็กดสมัครใช้งานด้วยอีเมล Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการสมัครใช้งานด้วยอีเมลนั่นเอง เราทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านในการลงชื่อก็ใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ ทำการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการซื้อนั่นเอง ให้คุณคลิกไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะก็จะไปสั่งซื้อกันก่อนนะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นั่นเอง ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram นะครับ Twitter SEO ตัวนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ ตัวนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับตัวนี้ผมใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับผมก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เลย จากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ ตัวนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ผมเลือกไปที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook ตัวนี้เลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะ แล้วบริการตัวนี้จะมีหลาย rate ราคาหลาย rate เวลาให้กับเราได้เลือกใช้กันด้วย ตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ตอนนี้ผมต้องการใช้อันแรกเลยนะครับ ผมก็เลือกไปที่อันแรกเลยนะ แล้วก็จะมีคำอธิบายให้กับเราได้อ่านก็สามารถอ่านให้เข้าใจเลยนะครับถือว่าเป็น คำอธิบายสำคัญมากๆก็อ่านให้เข้าใจเลย ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์นะก็คือเป็นลิงก์ของกลุ่ม Facebook มาเลยนะ Copy ลิงก์กลุ่มมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปในช่องนี้นะ แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปเลยนะฮะการสัก100ก็ใส่100เข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะ ทำการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ตรงนี้แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่ตรวจสอบประวัติการซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับ ก็เข้าที่ประวัติการซื้อตัวนี้เลยนะ หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการซื้อนั่นเองก็จะมีID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลย ว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่าแบบนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่าเราดำเนินการอยู่นี่นะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองตัวนี้คุณผู้ชมก็จะรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ระหว่างที่เว็บไซต์ดำเนินการอยู่ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนั่นเองหากคุณผู้ชมยอดเงินเพียงไม่เพียงพอหรือยอดเงินน้อยก็สามารถเข้ามาเพื่อเติมเงินได้เลยนะครับจะมีหลายช่องทางให้กับเราได้ใช้กันเลย ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็ชิวเพย์นะครับก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตรงนี้เลย ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะครับก็สามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะคริปโตก็เป็นการเติมเงินของต่างประเทศนั่นเองก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับพวกยูโรหรือว่าบิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลย ส่วนทางขวามันก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนั่นเองหากคุณผู้ชมเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้เราได้เห็นเลยว่าเติมไปเมื่อไหร่เติมไปเท่าไหร่นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหา บริการได้จากตรงนี้ได้เลยถ้าคุณผู้ชมค้นหาบริการไหนไม่เจอนะ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะตรวจสอบบริการที่ถูกยกเลิกไปนะครับก็สามารถเข้ามาตรวจสอบตรงที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลย นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการยกเลิกออเดอร์ไปนะครับออเดอร์ที่ถูกยกเลิกไปเขาจะมารวบรวมมาที่ตรงนี้ แล้วก็จะคืนเงินให้กับเรานั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่คืนให้เรานั่นเองนะครับ ก็จะคืนให้กับเราตรง ID นี้เลยหรือที่ใช้อยู่นั่นเอง จะไม่คืนให้เราตรงธนาคารนะครับ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ได้หรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามา เพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด แอปพลิเคชันตรงนี้เลย ก็จะมีสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับและระบบ iOS เลย หรือว่า Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกใช้ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมต้องการที่แนะนำเพิ่มใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้าไปที่เมนูแนะนำเพิ่มตรงนี้เลย แล้วจะมีลิงก์แนะนำตรงนี้ก็สามารถ Copy ลิงก์แนะนำตรงนี้ไปแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่าน รายละเอียดในการแนะนำเพื่อนด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนใครที่มีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้ตรงที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินก็คลิกเข้าไปเลย ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นช่องทางโซเชียลเหลือ แล้วก็ช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาดูว่ายอด สมาชิกของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้สมาชิกของเราก็อยู่ที่ 94 นะครับ ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดสมาชิกของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 194 แล้วนะครับ เห็นไหม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับ หรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ search หายุ่งยาก ส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีนะครับ